สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ ผมฝึกสมาธิมาตั้งแต่สามขวบนะครับ แล้วก็ปัจจุบันผมอายุย่าง ห้าสิบเจ็ด ปี ถ้าวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบหก วันนี้จะมาแจ้งดูดวงเตือนภัยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะบอกคุณผู้ชมว่าผมอยู่กับสมาธิ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วการเตือนภัยของผมเป็นการเตือนภัยเพื่อให้เราตระหนักรู้ แล้วก็ป้องกันชีวิตทรัพย์สิน แล้วก็คนที่เรารักและตัวเอง ฉะนั้นการเตือนภัยแปลว่าเตือนให้ระมัดระวัง ไม่ได้ให้คุณผู้ชมตื่นตระหนกหรือกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ผมเป็นหมอดูนะ ฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชม เป็นความเชื่อล้วนๆนะครับ คำว่าหมอดูก็คือพยากรณ์ดวงนะครับ ณ วันนี้อยากจะบอกว่า ผมก็เป็นห่วงเกี่ยวเรื่องการสูญเสีย ที่จะต้องมีการบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมเน้นก็คือที่ที่เคยระเบิด โดยเฉพาะที่ศาลพระพรหมที่เคยเจอที่นั่นในอดีตนะครับ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวเรื่องระเบิดนะครับ ฉะนั้นให้ระมัดระวังแถวๆนั้นนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงเดือนมิถุนายน วันที่ที่ต้องระวังนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด ความหมายก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อะไรประมาณนี้ครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเจาะจงวันที่มาก แต่วันเป็นวันที่ที่สำคัญ เหมือนกับการทำนายดวงล่าสุดนี้ เมื่อสามวันที่แล้ว ผมบอกว่าระวังแผ่นดินยุบนะครับ ที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเกิดขึ้นที่สถานที่เดิมๆ เคยเกิดอะไรก็ช่าง ที่ไหนที่เคยเกิดภัยพิบัติ หรือว่าเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ก็จะเกิดที่นั่น ฉะนั้นวันนี้ก็เกิดเรื่องแผ่นดินยุบ ก็ทรุดตัวแล้วก็มีรถเสียหายหัวทิ่มอยู่ที่ถนนพระรามสอง ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก็เอ่อเกิดรถเครน ไอ้เครื่องเขาเรียกตัวเครนหล่นทับรถ แล้วก็เกิดความเสียหายทุกครั้งที่บนถนนเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องของระเบิด แต่มันจะเกิดที่แถวนั้นอีกครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้าง เป็นห่วงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นข่าวใหญ่ ระดับโลก เหมือนที่ผ่านมา ที่รถไฟที่ปากช่อง โดนรถโดนเครนหล่นทับ แล้วก็ทำให้ผู้เสียชีวิต มากกว่า ถึง สี่สิบสอง คนโดยประมาณนะครับ ถ้าถ้าจำนวนผิดก็ต้องขออภัย เพราะว่ามีผู้บาดเจ็บอีก ฉะนั้นก็เป็นห่วงในการดูดวงเตือนภัย อยากให้คุณผู้ชมระมัดระวังเดินไปไหนที่ไหนก็ต้องระวัง ขนาดอยู่ประเทศไทยเดินบนถนนยังต้องระวังตกท่อเลยครับ ก็ต้องระวังนะครับ บ๊ายบายครับ